มาต่อวันที่ 2 กัน
รอบนี้พวกเราตั้งใจมาเที่ยวงานเทศกาลศิลปะเซโตอุจินะคะ ซึ่งเทศกาลนี้เขาก็จะจัดทุกๆ 3 ปีนะคะ เราก็มาในช่วงที่เขาจัดงานพอดีเลยค่ะ ผลงานศิลปะก็จะอยู่กระจายหลาย ๆ เกาะทั่วทะเลเซโตะเลยค่ะเกาะหลักๆที่นิยมไปกันนะคะ ก็คือเกาะนาโอชิมะที่เรากำลังจะเดินทางไปกันค่ะ เราว่าหลายคนก็อาจจะเคยเห็นเกาะนี้ผ่านตามาบ้างแล้วนะคะ จากการเห็นฟักทองสีเหลืองสีแดงของคุณป้ายาโยอิ เราจะเดินทางกันด้วยเรือขนาดใหญ่นะคะ จะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ ก็ถึงแล้ว จะบอกว่าถ้าเราขึ้นเรือได้เร็วนะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนมานั่งบนดาดฟ้าเลยคือบรรยากาศชิลสุดๆ มาถึงท่าเรือหลักนะคะ ก็จะเห็นแล้วฟักทองสีแดง การเดินทางบนเกาะนะคะ ก็จะมีรถบัสให้บริการทั่วเกาะเลยนะคะ หรือใครจะเช่าจักรยานปั่นก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวนะเราว่ารถบัสสะดวกสุดแล้วก็ไม่เป็นภาระด้วย ขอแค่เช็คตารางเวลาดีๆก็พอ ที่แรกที่เราไปนะคะชิชูอาร์ตมิวเซียมค่ะ แนะนำว่าถ้าจะมาให้จองวันแล้วก็เวลามาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเต็มเร็วค่ะ ส่วนที่เป็น intro ก่อนเข้า museum นะคะ เราว่าแบบเขาจัดสวนได้ดีมากเลยอะมีความเป็นสวนในภาพวาดของโมเน่เลยค่ะ ตัว museum ออกแบบโดยทาดาโอะอันโดะสถาปนิกชาวญี่ปุ่นนะคะ ตัวอาคารของเขาเนี่ยจะมีความแบบซ่อนตัวอยู่ในเนินดินเนินเขา วัสดุที่ใช้หลักของงานอันโดะนะคะ ก็คือคอนกรีตเปลือยแบบนี้ค่ะเขาจะมีความแบบเรียบง่ายมินิมอลแต่ว่าส่งเสริม space ได้ดีเลย ตัวอาคารอาจจะดูแบบซ่อนตัวจากภายนอกนะคะ แต่พอเราได้เข้ามาข้างในเนี่ยเขาเปิดรับแสงธรรมชาติได้ค่อนข้างเยอะเลยในตัว museum เนี่ยห้ามถ่ายผลงานออกมานะคะ เราก็เลยได้มาแค่นี้ค่ะไว้ทุกคนต้องมาลองดูนะ ด้านในเขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะ วิวก็คือเปิดรับทะเลเต็มๆเลย ไม่ว่าจะนั่งด้านในหรือว่านั่งด้านนอกนะคะ บรรยากาศคือชิลดีค่ะ หลังเข้าชม museum เสร็จนะคะ เราก็ตัดสินใจว่าจะเข้าไปแถวท่าเรือฮอนมุระเพื่อไปหาข้าวกลางวันกินกัน ในจุดนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบหมู่บ้านท่าเรือนะคะ ทุกคนสามารถมาหาข้าวกินได้ แล้วก็เขาจะมี art house ให้เราเข้าชมหลายจุดเลยค่ะ เดินมาใกล้ๆท่าเรือนะคะ จะเจอจุดจอดจักรยานค่ะ คือแบบเก๋มาก เหมือนเป็นแบบฟองๆอะไรสักอย่าง ข้างในก็เป็นโครงสร้างไม้หมดเลยนะคะ ขณะที่จอดจักรยานยังดูมีดีไซน์อ่ะแล้วคือจอดได้เยอะด้วยนะ ด้วยความที่เราไปช่วงเทศกาลนะคะ คือร้านข้าวกลางวันเนี่ยหายากมากค่ะทุกคน รอ1ชั่วโมงขึ้นไปแทบทุกร้านเลยค่ะ ถ้าใครจะมานะคะ เราว่าพกแบบพวกข้าวปั้นจากร้านสะดวกซื้อมาน่าจะดีสุดท้ายเราก็ได้กินแล้วค่ะ คือเป็นร้านที่แบบว่าคนน้อยนะ แต่ว่าเขาทำอาหารนานนิดนึงก็รอเป็นชั่วโมงอยู่ดี แต่ว่าอาหารอร่อยเลยนะคะ มีความเป็นปลาท้องถิ่นนะคะ ที่เขาจับได้ในวันนั้นดูไม่ได้ปรุงเยอะแต่ว่ามันอร่อย กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็เดินเที่ยวต่อในโซนนี้เลยค่ะ อาคารนี้เป็นเหมือน hall คือตัวฝ้าแล้วก็หลังคาเขาอะจะมีแบบทำให้ลมผ่านได้นะคะเข้าไปเนี่ยก็คือจะไม่ร้อนเลย มาต่อกันที่เดอะนาโอชิมะแพนค่ะ ตัวบ้านหลังนี้เขาก็จะโดดเด่นตรงที่มีสระน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ เราสามารถเอาเท้าจุ่มน้ำได้นะ แต่ห้ามเดิน แล้วก็คิดเรื่องลมอีกแล้วนะคะ คือนั่งไปเนี่ยจะมีความเย็นตลอด เดินขึ้นเขามาอีกนิดค่ะ มาที่ศาลเจ้าโกชัย อันนี้คือปักหมุดมาเลยเพราะว่าอยากเห็นบันไดแก้วอันนี้นะคะ เป็นศาลเจ้าที่ดูใช้วัสดุที่แบบเรียบๆง่ายๆแต่สวยงามค่ะ เราสามารถเดินลงมาดูข้างล่างได้นะคะ จะเห็นแสงแบบนี้ และพอมองย้อนกลับไปจะเห็นภาพนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นอีกภาพวาดหนึ่งเลยวันเร็วมากค่ะทุกคน คือว่าเรายังเหลืออีกหลายที่เลยที่ยังไม่ได้เที่ยวนะคะ บนเกาะแต่ก็ต้องกลับแล้วแหละเพราะว่ารถบัสก็หมดแล้วนะคะ เป็นอีกเกาะหนึ่งที่ควรมามากค่ะ